ขอ อนุโมทนา กับการทำบุญตักบาตรประจำวันพุธที่ 24 ของเดือนกรกฎาคม ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ขออนุโมทนาในการ ทำบุญ การทำบุญก็คือการ ทำความดี การทำบุญคือการทำความดีทุกอย่าง ทำแล้วมีผลทำให้จิต มีคุณภาพดีขึ้น จิตคุณภาพดี จิตบริสุทธิ์ผุดผ่อง เรียกว่าบุญ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย เป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นึกคิดความนึกคิดทุกความนึกคิด มีผลต่อ จิต คิดหนึ่งวินาทีทำให้เป็นสุขก็ได้ คิดหนึ่งวินาทีทำให้เป็นทุกข์ก็ได้ ฉะนั้น การปรับความคิด จึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ต่อการดำเนินชีวิต จิตจึงเหมือนกับเป็นหัวจักรของชีวิต เหมือนหัวจักรรถไฟ หัวจักรรถไฟถ้าเข้ารางถูกก็ถูกทั้งขบวน เข้ารางผิดก็ผิดทั้งขบวน คนเรามีจิตเป็นหัวจักรของชีวิต จิต เห็นถูกต้อง ก็เป็นจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะทำให้กระบวนชีวิต เดินไปในทางที่ถูกต้อง โดยเฉพาะวันนี้ ลูกหลาน ที่มาร่วมกิจกรรม กับทางคณะที่ ผู้บริหารที่ท่านคณบดี ท่านศาสตราจารย์ ดร.คณิตเขียววิชัย พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ เจ้าหน้าที่ ได้พาทำบุญคือการทำความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายคณะศึกษาศาสตร์เราเป็นสายเป็นครู ตามที่หลวงพ่อปรารภที่ผ่านมาว่า ครูต้องฝึกพัฒนาตนจาก ความไม่รู้สู่เป็นผู้มีความรู้ ถ้าพูดให้สั้นก็คือ อาจจะ สำนวนไทยอาจจะมองไม่ดี จากไม่รู้สู่รู้ จาก รู้สู่การกระทำ จากการกระทำนั้นนำไปสู่การถ่ายทอด จากไม่รู้คือตอนนี้แหละเราสะสมความรู้ประสบการณ์ทุกอย่าง จะได้นำไปใช้ตอนนั้นตอนที่เราไปสอนไปทำงาน เหมือนเก็บตังก็ไปใช้ตอนไปซื้อของตอนไปสร้างบ้านซื้อรถนั่นนะแต่ต้องเก็บก่อน จากไม่รู้สู่รู้ สู่เป็นผู้มีความรู้สะสมไว้ จากรู้เฉยๆไม่พอ ศาสตร์อื่นอาจจะรู้แล้วเข้าไปทำเข้าไป รู้แล้วก็เฉย แต่ของเรารู้นี่ต้องทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อคิดว่าบทบาทครู ระยะหลังปัจจุบันนี้นะศตวรรษที่21ไปถึง22นั่นนะ ครูจะไม่เพียงแต่รู้ เพราะครูจะไม่ใช่ศูนย์กลางขององค์ความรู้ศูนย์กลางของวิชาการ ครูจะไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของความรู้ แต่ครูจะต้องเป็นตัวอย่างของการกระทำ เป็นผู้ มีความเป็นตัวอย่างของการดำรงชีวิต เป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิต ครูไม่เพียงแต่ผู้รู้ ผู้สอนได้ เพราะสอนได้บางที AI สอนแม่นกว่าครูที่มีชีวิต มันถ่ายทอดเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามทฤษฎีแนวคิดทฤษฎี แต่ครู AI จะไม่มีความรักความเมตตาไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความเอื้ออาทรเหมือนครูที่เป็นอาจารย์ ที่เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนแม่ ป้อนข้าวลูกกับ AI ป้อนข้าวลูกก็ได้ที่ญี่ปุ่นมันป้อนข้าวผู้สูงอายุ ที่ประเทศจีนเนี่ยมันเป็นโฆษกสถานีโทรทัศน์ พูดได้5 ภาษาไม่ลาพักร้อนไม่เข้าห้องน้ำ ไม่กินกาแฟไม่ลาป่วยลาคลอด แต่ มันไม่ได้ป้อนความรักความเมตตาเข้าไปเหมือนแม่เรา แม่เราป้อนข้าวทุกคำป้อนความรักความเมตตาเข้าไปฉะนั้น ลูกหลานที่มาเรียนนี่ อย่านึกว่ามาเรียนแบบธรรมดาแต่มันสร้างความภาคภูมิใจให้พ่อแม่ ท่านดีใจภูมิใจลูกเรียนที่ไหนเรียนโน่นคณะศึกษาศาสตร์ที่ศิลปากรเอกภาษาอังกฤษด้วย เรียนศึกษาศาสตร์นี่ฉลาดทุกวิชาเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย เป็นพิธีกรงานวัดก็ได้ ถ้ายังตกงานยังไม่ได้เป็นไกด์ไม่เป็นไปเป็นแอร์ก็ไปเป็นมัคคทายกวัดก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ดีใจนะได้ฝึกทำ มีพิธีกรหญิง2 วันแล้วติดกัน2 ครั้งแล้ว ถือว่าเก่งผู้ชายทำมาเยอะแล้วไงให้โอกาสผู้หญิง ผู้หญิงก็เก่งฉะฉานด้วยต้องขออนุโมทนา ไม่เพียงทำได้แต่ทำแบบคล่อง ต้องถ้าใครเคยทำเนี่ยมันจะเคยถ้าไม่เคยก็จะไม่กล้าเหมือนพระเทศ ผมไม่เคยจัดตารางให้ก็ไม่กล้าเทศนะ ถ้าเคยพูดไปฝึกไปมันก็ เรียกว่าจะมีทักษะเพิ่มขึ้นฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนา ขอเจริญพรขอบคุณทางครูบาอาจารย์ทางผู้บริหารที่ พาลูกหลานทำ สอนโดยการพาทำ พาทำนี่สำคัญนะ นิดเดียวอีกนิดหนึ่ง หลวงปู่ชาไงนึกถึงคำพูดหลวงปู่ชาพาทำ หลวงปู่ชาท่านเป็นพระภาคอีสานจังหวัดอุบลวัดป่านานาชาติ อาจจะไม่เคยได้ยินเกิดใหม่ พูดภาษาไทยกลางท่านก็พูดไม่ชัด ภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึง แต่เชื่อไหมว่าท่านมีลูกศิษย์ เป็นฝรั่งทั่วโลกสามารถตั้งวัดป่านานาชาติได้มีองค์เดียวเนี่ย นอกนั้นเก่งภาษาแต่ไม่ได้มีวัดป่านานาชาติ ท่านบอกองคมนตรีถามว่าอาจารย์ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย สอนฝรั่งยังไง อาตมาไม่ได้สอนอาตมาพาเขาทำบอก พาเดินจงกรมพานั่งสมาธิทำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะเป็นต้นแบบของการดำรงชีวิตนะ ท่านก็บอกว่า คนฝึกหมาเขาก็ไม่ได้พูดภาษาหมาใช่ไหมท่านถาม คนฝึกควายไถนาเขาก็ไม่ได้พูดภาษาควายท่านบอก อาตมาเป็นเณรเปิดเทปน้ำตาร่วงคือดีใจโอ้หลวงปู่ตอบได้ดีมาก เราเคยเห็นคนไถนาเราก็เป็นลูกชาวนาแต่ไม่ใครเราไปพูดภาษาควายใช่ไหมแต่มันก็ไถนาเป็นเพราะฉะนั้นการพาทำสอนโดยการพาทำเป็นตัวอย่าง มีโอกาสโกงแต่ไม่โกงได้อย่างไร มีโอกาสทุจริตแต่ไม่ทุจริตได้อย่างไรนี่ครูบทบาทครูจะไม่ใช่เป็นศูนย์กลางของวิชาการความรู้แล้วเพราะความรู้แทบไม่ต้องแสวงหาทุกวันนี้ มันวิ่ง หลวงพ่อไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่อุตริตเป็นคนชอบบัญญัติศัพท์นะผิดถูกไม่รู้ว่า ทักษะ ในการ ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่อาจคนอื่นอาจจะพูดทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่21ทักษะ การใช้ชีวิตหลวงพ่อบอกว่าเป็น selection skill selection ฉลาดเลือกไงไม่ต้องแสวงหาเพียงแต่ตั้งหลักเลือก เพราะข้อมูลมันวิ่งมาหาเรา ฉลาดเลือกทักษะในการเลือก เลือกรับรู้เลือกเรียนรู้ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอให้ สิ่งที่เราทำวันนี้นอกจากได้พัฒนาจิตใจแล้วเผื่อแผ่ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6อุทิศให้กับหม่อมหลวงปิ่นมารากุลพร้อมด้วย ท่านผู้หญิงเนาะ ท่านผู้หญิงแล้วก็ศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น ศิลพิรศรี ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณต่อทางคณะ ก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ให้มีสุขภาพดีทั้งกายและจิต นึกคิดแต่สิ่งที่ดีงามและสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ